สวัสดีครับผมหนุ่มคนย่างครับ เจอกันอีกแล้ว ไปร้านไทยครับผมเดี๋ยวพาไปร้านไทย <laughs> แป๊บหนึ่งครับ วันอัปเดตโดนแล้วอัปเดตมันอัปเดตเจ็คหน่อย นี่วันพุธพักมาด้วยครับวันพุธพักมา
เวียดนามจะมีแต่แหน่ อันนี้ที่เวียดนามมาแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมีคนที่เวียดนามมาแล้ว ไม่เดี๋ยว โยนนนี่จะเฮ็ดอีบังถ้าบังเวียดนาม เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวนี้บังเดี๋ยว
อุ้ยขางามจริง
เอา ใส่
ขาโคตรงามเลยอ่ะ เขาทาสีอะบ่เนี่ย เขาย้อมสีมาเหรอ
เปล่า
ฮะ
ขาอ่อนเปล่า
<laughs> ใครองตองแต่งอยู่ไหมครับ อุ้ยผักนางตู่ก็มี ตะไคร้นำ โอ้โห โอ้โห
เอาผักออก แค่ไหนที่ไหน
ผักเพิ่งมาบอก
มาเมื่อวานนี้ไงที่มัน
เลย
เหนื่อยเมื่อวานนี้ไม่ไหว
เลย ปิดร้านก่อนเลยใช่ไหม
4 ทุ่มลุงพี่
เลย
ไม่อยากออก
มีซื้อค้าครับมึง กินต้มไก่ ผักอีตู ต้นหอม ตะไคร้ขาดอะไรครับ พี่จินครับพี่จิน เจ้าของร้านไทยครับ เรากำลัง สภาพมันมีอย่างแน่ อุ้ยอย่างนี่
ผักมันมาแค่นี้แหละ
นี่ยังนี่พี่จิน
อันนี้โรตีสายไหม
โรตี
โรตีอ่ะ
เอา
เคยกินป่ะตอนเป็นเด็กๆที่หยอดตังค์แล้วก็หมุนมันก็แต่อันนี้มันเป็นแผ่นใหญ่ไง โรตีสายไหม
เหรอ
ไม่เคยกินหรอ
ไม่เคยกิน
ก็เป็นเด็กน้อยกิน
<laughs>
สมัยเด็กหยอดแต่ละบาทแล้วก็จะ นั่นว่าได้เท่าไหร่ ก็ทำให้
อุ้ยปลาไหล
เจ็บปะ
ฮะ
เอาไปทำเจ็บปะ
ปลาไหลนะ พี่จินไม่กินเหรอ
ว่าถามว่ามันเหมือนบ้านเราปะ
ก็ปลาไหลมันก็ปลาไหลเนี่ย
ของเรา
ครับ
นี่มันถึงเวียดนาม
ไป อุ้ยบักคุงครับบักคุง ตำบักคุงก็น่าไปกินตำบักคุงโดนละ บักคุง
What?
ผักหนอกครับผักหนอก บัวบกครับบัวบก
Men det er ikke det,
ผักหนอกบ้านเฮา
det der som København, det er fælles bare til det der i København.
โอ้ย
Det var
บักม่วงครับ
Jeg fik en fransk skrev ned til i går,
Nej.
บักม่วง
og
มันบ้านเฮาตัวนี้
Nå, Penang, er det ikke?
så
บักม่วงมันบ้านเฮาตัวนี้โอ้ยของแซ่บ
Er det ikke
ใกล้แล้ว
Penang?
ใกล้แล้ว
Her, jeg har herom.
ไป
Jeg har Penang. Vi vil ikke det samme hylder. Nej, men de der Penang, den her.
Ja. Må jeg få lov til at bestille et billede til min far?
Ja.
Bare lige hurtigt.
Jeg har den her, og så det der. Det samme. Det er bare en smart.
Ja.
Det er det der mark, han har.
Sender det lige til ham.
Ja.
Så det er det. Okay, det der
บักขาครับบักชะอม คะน้าก็มี
Hvad? Altså, to billeder til dig. Ja.
Tror du, den?
Den nederste. Okay, det var.
กระถินก็มี
Det er sådan en pose, han har det med den her pose.
ตำบักคุงครับตำบักคุง บักม่วงครับบักม่วง ม่วงม่วงหน่อยม่วงม่วงปลา
Du kan bare litt
บักม่วงปลากะมี
Februari 6.
แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าได้ นี่มาครับ ผมจะจ่ายตังค์ละ ลืมอย่างหนึ่งลืมอย่างหนึ่ง ลืมอย่างหนึ่ง จ่ายตังค์กัน โอ้ยอะไร โอ้ยอะไรค้างหรือยัง โอ้ยแซ่บ ขนมมันเนียนมาก
หลัง
ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมรักษาสุขภาพทุกคนครับร่างกายมาก่อนนะพี่ ร่างกายมาทีหลังเอ้ยจิตใจมาทีหลังครับสวัสดีครับ